ครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงที่สองพระบิดาแห่งพลังงานไทยอันนี้เป็นพระราชสมัญญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชซึ่งมีเยอะมากนะด้วยเหตุที่พระองค์ทรงปรีชาสามารถในหลายๆด้านนะคะเดี๋ยวสักครู่กลับมาค่ะ
หลากหลายเรื่องราว เจาะลึกทุกประเด็นที่น่าสนใจ ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ บันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีช่วงที่สองของรายการวันนี้นะคะท่านผู้ฟังคะเราได้เห็นพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นมากมายหลายด้านนะคะ มีพระราชสมัญญาในพระปรีชาสามารถในหลายๆด้านที่ว่านี้เนี่ยดิฉันนับณขณะนี้คือได้สิบสามนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจอาจจะมีมากกว่านี้นะคะและหนึ่งในนั้นคือพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทยค่ะวันนี้เราจะมาดูพระอัจฉริยภาพในด้านพลังงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชค่ะดร.ทวารัตน์ สูตบุตรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานโฆษกกระทรวงพลังงานจะคุยกับเราในเรื่องนี้นะคะดร.ทวารัตน์ สูตบุตรค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณจิรวรรณครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านพลังงานค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียนนี้ครับคือเมื่อราวสักสิบปีที่แล้วนะครับเมื่อตอนที่ ประเทศไทยเฉลิมฉลองการครองราชย์ครบหกสิบปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ
ค่ะ
ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีโครงการในการที่จะจดจารึก พระอัจฉริยภาพและ ความพระราชดำริและแนวทางแต่ตามพระราชดำรัสต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับหนึ่งในนั้นที่ได้รับการจดจารึกไว้ก็คือเรื่องของการพัฒนาพลังงานไทยนะครับ
อืม
ซึ่งในคราวนั้นเมื่อสิบปีที่แล้วทางกระทรวงพลังงานได้ดำเนินการโดยการที่ ถวายพระราชสมัญญานามนะครับว่าเป็นองค์พระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทยนะครับเพื่อต้องการฉายภาพให้ สังคมไทยเห็นว่า พระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านนั้นได้ เป็นที่ประจักษ์ตั้งแต่เมื่อตอนตั้งแต่ต้นสมัยรัชกาลนะครับ
อืม ค่ะ
โดยได้มีการจัดทำหนังสือ ที่ทรงคุณค่าการเก็บไว้ในความทรงจำอยู่หนึ่งเล่มนะครับชื่อพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทยนะครับปัจจุบันในพิมพ์สี่ครั้งแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
หนังสือฉบับนี้ก็ได้เล่าเป็นฉาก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 นะครับซึ่งผมขออนุญาตที่จะนำมาเล่าให้คุณจิรวรรณกับท่านท่านผู้ฟังฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าส่วนหนึ่งที่ได้รับการจดจารึกแล้วก็เล่าให้สังคมไทยได้รับทราบก็คือในช่วงต้นรัชกาลเนี่ยพระองค์ท่านให้ความสำคัญมากกับเรื่องของการพัฒนาพลังน้ำนะครับเพราะว่าเรื่องของน้ำเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชสนพระทัยและให้ความสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง น้ำเพื่อการชลประทาน น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคหรือว่าน้ำเพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านเนี่ย ให้ความสำคัญนะครับโดยเฉพาะ ในยุคนู้นตอนต้นรัชกาลเนี่ยสมัยรัฐบาลตั้งแต่ รัฐบาลรุ่นจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมนี่นะครับซึ่งยุคนั้นเป็นยุคที่ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนผ่านแล้วก็พัฒนาอย่างอย่างอย่างก้าวกระโดดเนี่ย
อืม
มีโครงการเมกะโปรเจกต์นะครับอยู่หลายโครงการซึ่งเป็นโครงการไฟฟ้าพลังน้ำนะครับที่เปิดศักราชเลยก็คือเรื่องของโครงการเขื่อนภูมิพล
ค่ะ อืม
ครับเขื่อนภูมิพลเนี่ยเป็นโครงการภายใต้การดำเนินงานของกรมชลประทานในยุคเมื่อ สี่สิบ เกือบ ห้าสิบ ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับก่อนที่จะมีการจัดตั้ง spin-off ออกจากกรมชลประทานนะครับก่อนที่จะมีการจัดตั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านเองก็ให้ความสำคัญนะครับเสด็จ ทั้งตอนก่อสร้างแล้วก็เสด็จเปิดนะครับในราชพิธีเปิดเขื่อน
อืม
ภูมิพลนะครับและจะสังเกตว่าเขื่อนขนาดใหญ่ ทุกเขื่อนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยได้รับพระราชทานพระนามของพระบรมวงศานุวงศ์
อืม
ในครอบครัวของพระองค์ท่านทุกพระองค์เลยนะครับในเขื่อนสำคัญต่างๆนะครับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่เป็นพระอัจฉริยภาพและก็พระปรีชาญาณของพระองค์ท่านก็คือ ในคราวที่ท่านเสด็จ เขื่อนใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยพระองค์ท่านไม่เคยละเลยเลยที่เกี่ยวข้องกับศักยภาพของโครงการขนาดเล็กขนาดจิ๋ว
อืม
นะครับเราจะคำนึงถึง ชุมชนที่อยู่รอบข้างโครงการขนาดใหญ่เสมอ ครับมีหลายกรณีที่ทรงเสด็จเปิดเขื่อนใหญ่ๆแล้วก็จะ
อืม
ทรงถามนะครับ ถึง ชุมชนรอบๆหรือศักยภาพไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็กขนาดจิ๋วที่อาจจะมีแม่น้ำสาขา
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นท้ายน้ำหรือต้นน้ำเนี่ยที่อาจจะยังพอมีศักยภาพเหลือนะครับ
ค่ะ
คราวหนึ่งที่เป็นตัวอย่างเลยก็คือว่าคราวเสด็จเปิดเขื่อน <coughs> บางลางที่จังหวัดยะลา
อืม
นะครับท่านก็พระองค์ท่านก็ทรงตรัสถาม รองผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในขณะนั้นคือท่านองคมนตรีกำธนนะครับว่า
ค่ะ
มีหมู่บ้านต้นน้ำหมู่บ้านหนึ่งชื่อหมู่บ้านสันติบ้านสันติ
อืม
ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ทั้งที่อยู่ใกล้เขื่อนนะครับก็ส่งวิศวกรไปดู
อืม
ท่านองคมนตรีกำธนก็ถวายรายงานว่าณบริเวณนั้นเนี่ย น้ำแรงเพื่อค่ะ
ค่ะ
องค์ท่านก็มีท่านหนึ่งน้ำแรงทำไมไม่ทำไฟฟ้าล่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยพยายามจะบูรณาการข้ามศาสตร์อยู่ตลอดว่าถ้ามีน้ำต้องทำไฟฟ้าถ้ามีไฟฟ้าต้องบริหารจัดการน้ำด้วยเป็นต้นนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นในหลายครั้งที่ เสด็จเปิดเขื่อนใหญ่ก็จะคำนึงถึงเขื่อนเล็กเสมอ
อืม
ครับอีกเขื่อนหนึ่งที่ที่เป็นตัวอย่างนะครับก็คือ เขื่อนห้วยสะพานหินนะครับที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานที่สมัยนู้นชื่อการพลังงานแห่งชาติเนี่ย
อืม
ได้ดำเนินการและเป็นผู้ก่อสร้างนะครับ ในคราวเสด็จเปิดเนี่ยพระองค์ท่านก็มีพระดำริว่าบริเวณลุ่มน้ำ โซนนี้ของแม่น้ำจันทบุรีซึ่งต่อเนื่องระหว่างจันทบุรีกับตราดของแม่น้ำจันทบุรีเนี่ย เรื่องน้ำนี่น่าจะเพียงพอนะแต่ว่าอีกข้ามเขาไปอีกลูกนึง เป็นบริเวณโซนของคลองทุ่งเพนแม่น้ำแม่น้ำคลองทุ่งเพนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาไหลลงแม่น้ำจันทบุรีเนี่ย ยังแห้งแล้งอยู่น่าจะบริหารจัดการนะครับก็เป็นพระดำริที่ทำให้การพลังงานแห่งชาติในยุคนั้นก็ต้องไปริเริ่มโครงการไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็กเขื่อนคลองทุ่งเพนซึ่งเป็นเขื่อนมีมีสองเขื่อนนะเขื่อนบนเขื่อนล่างนะครับเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านเนี่ย จะจะมองเห็นภาพรวมนะครับแล้วก็คำนึงถึงโครงการขนาดเล็กเสมอนะครับ
อืม
ในช่วงกลางรัชกาลเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชให้ความสำคัญมากกับเรื่องพลังงานจากพืช
อืม
นะครับเรื่องเอทานอลไบโอดีเซลซึ่งเป็นที่ประจักษ์นะครับกับสังคมไทยมาโดยตลอดว่าพระองค์ท่านเนี่ยให้ความสำคัญเพราะว่าคิดว่าเรื่องของพลังงานทดแทนเนี่ยจะเป็นศาสตร์แห่งอนาคต
อืม
เรื่องของพลังงานทดแทนสามารถที่จะช่วยเหลือเกษตรกรได้นะครับพระองค์ท่านริเริ่มโครงการร่ำหลี ในการกลั่นแอลกอฮอล์บริสุทธิ์หรือเอทานอลเนี่ยตั้งแต่คราวประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการที่มีโครงการขนาดเล็กตั้งอยู่ในสวนจิตรลดา
อืม
การแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ได้มาผสมกับน้ำมันเบนซินนะครับแล้วก็พระราชทานนามนะครับว่าแก๊สโซฮอล์เป็นคำสมาสนธิเลย
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
ค่ะ
เอาคำว่าแก๊สโซลีนซึ่งคือน้ำมันเบนซินนะบวกกับแอลกอฮอล์ซึ่งก็คือเอทานอลนะครับ
อืม
ให้กลายเป็นคำว่าแก๊สโซฮอล์ซึ่งตอนหลังราชบัณฑิตก็รับสนองพระราชโองการก็บัญญัติศัพท์คำว่าแก๊สโซฮอล์นี้เป็นเป็นเป็นภาษาไทยที่เราใช้จนปัจจุบันนะครับ
อืมค่ะ
หลังจากพระองค์ท่านให้ความสนพระทัยเกี่ยวกับเรื่องของเอทานอลแก๊สโซฮอล์แล้วก็มาริเริ่มเรื่องเกี่ยวกับไบโอดีเซล นะครับซึ่งก็เป็นการแปลงสภาพน้ำมันปาล์ม
อืม
หรือน้ำมันพืชใช้แล้วให้กลายเป็นน้ำมันดีเซลนะครับคราวนี้ท่านพระราชทานให้ มหาลัยสงขลานครินทร์กลุ่มนักวิจัยกลุ่มหนึ่งนะครับได้ริเริ่มทำแบบครบวงจรนะครับ ในศูนย์ศึกษาและพัฒนาที่พิกุลทองนะครับจังหวัดนราธิวาสในฐานหลัก นะครับมีระบบผลิต ระบบเก็บเกี่ยวระบบผลิตน้ำมันปาล์มนะครับจนกระทั่งบริหน่วยที่จะ แปลงสภาพน้ำมันปาล์มให้กลายเป็นน้ำมันดีเซลนะครับ สูตรไบโอดีเซลพระราชทานของพระองค์ท่านนั้นได้รับการจดสิทธิบัตรนะครับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาในคราวนั้นก็จัดทำถวาย นะครับรวมทั้ง ได้ขอพระบรมราชานุญาตในการที่จะนำสิทธิบัตรนี้ไปโชว์ในงานวิชาการต่างประเทศ
อืม
นะครับซึ่งซึ่งมีสิทธิบัตรสามสิทธิบัตรนะครับเรื่องฝนหลวงเรื่องการหันใจพัฒนาแล้วก็เรื่อง ไบโอดีเซลสูตรพระราชทานนะครับสูตรไบโอดีเซลสูตรพระราชทานนี้ได้ได้รับรางวัล
อืม
ได้รับการขนานนามได้รับรางวัล การแทรกซ้อนจากต่างนานาชาตินะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับก่อนที่กระทรวงพลังงานจะตั้งขึ้นนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อกระทรวงพลังงานตั้งขึ้นก็ได้มีโอกาสน้อมนำ แนวพระดำริในการที่จะพัฒนาพลังงานทดแทนจากพืชให้กลายเป็นนโยบายหลักนโยบายหนึ่งนะครับของการพัฒนาพลังงานของประเทศไทยนะครับโดยการที่จะพัฒนาให้เกิดการผสมเอทานอลผสมไบโอดีเซลในสัดส่วนที่สูงขึ้นปัจจุบันประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศชั้นนำของโลกที่
อืม
มีการใช้พลังงานจากพืชมาเป็นสัดส่วนทดแทนน้ำมันอย่าง มีนัยสำคัญครับ
อืมค่ะ
นะครับส่วนในช่วงปลายรัชสมัยพระองค์ท่าน พระองค์ท่านจะให้ความสำคัญกับการถ่ายทอด เทคโนโลยีแล้วก็การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในกิจการต่างๆซึ่งรวมถึงเรื่องกิจการด้านพลังงานนะครับ
อืม
ที่จะเห็นสำคัญเลยก็คือการถ่ายทอดเทคโนโลยีผ่าน โครงการหลายโครงการแต่โครงการหนึ่งที่โดดเด่นมากก็คือโครงการช่างหัวมัน
ค่ะ
ครับโครงการช่างหัวมันเนี่ยเป็นโครงการ ตามพระดำริที่พยายามจะส่งเสริมให้เกษตรกรเห็นภาพว่าการทำเกษตรทฤษฎีใหม่การทำผสมผสาน การอยู่กับธรรมชาติเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ หนึ่งในการที่จะอยู่กับธรรมชาติและเก็บเกี่ยวพลังงานจากธรรมชาติได้ก็คือทุ่งกังหันลม
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนที่จะ ไปเที่ยวโครงการช่างหัวมันเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ถ่ายรูปกับกับกับทุ่งนาหันลมบริเวณนั้นก็จะเห็นสภาพว่าเอ๊ะเรามีอีกหลายหลากหลายวิธีนะในการที่จะเก็บเกี่ยวพลังงานจากธรรมชาติได้
อืม
ซึ่งพระองค์ท่านก็มีพระวิสัยทัศน์ และพยายามที่จะถ่ายทอดสื่อสารให้สังคมไทยได้รับทราบ
อืมค่ะ
ครับส่วนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามที่พระองค์ท่านได้ พระราชทานให้กับรัฐบาลแล้วก็ให้กับสังคมไทยโดยทั่วไปตั้งแต่คราว ที่ประเทศไทยประกบประสบปัญหาเรื่องต้มยำกุ้งนะครับ
อืม
วิกฤตการทางการเงินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย
ค่ะ
พระองค์ท่านพยายามเน้นมากเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือการ รู้จักประมาณตนนะครับใช้ชีวิตใช้วิถีอย่างประหยัดนะครับ
อืม
มองภาพอนาคตเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็เน้นการบริหารจัดการอย่างมีเหตุมีผลนะครับหลักเหล่านี้เนี่ยนำมาประยุกต์ใช้กับเรื่องพลังงานมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตนำเรียนว่าทางสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเองเมื่อคราวสิบปีที่แล้วเนี่ยพยายามที่จะ
อืม
หาแรงบันดาลใจเชิงสัญลักษณ์ที่จะสื่อสารกับ ประชาชนชาวไทยให้ได้รับทราบว่าการใช้พลังงานอย่างประหยัดนั้น เ เราควรจะมีหลักคิดอย่างไรนะครับในคราวนั้น
อืม
ก็ได้ได้รับอนุญาตจากคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับในการที่จะนำหลอดสีพระทนหลอดยาสีฟัน
อืมค่ะ
นะครับ มาประกอบกับการใช้ทำภาพยนตร์โฆษณาในคราวนั้นนะครับ
อืม
หลอดสีพระทนที่ว่าดังกล่าวเนี่ยเป็นหลอดสีพระทนที่พระราชทานให้กับคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อใช้ในการสอนนิสิตนักศึกษาว่าการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านั้น มีความสำคัญอย่างไรไม่อยากให้นิสิตจุฬาสมัยนั้นเนี่ย ฟุ้งเฟ้อไปกับวัตถุนิยมนะครับเพราะฉะนั้นในคราวเมื่อสักสิบปีที่แล้วตอนครองราชย์ครบหกสิบ
ค่ะ
ปีนะครับทางสรพ ดำเนินโครงการแคมเปญพลังงานหารสองต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยได้เห็นภาพว่าการใช้พลังงานอย่างประหยัดมีความสำคัญอย่างไรกับสังคมไทยนะครับ
อืม
ก็ได้รับอนุญาตจากคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับในการที่จะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลอดสีพระทน มาเล่าให้สังคมไทยได้ได้ทราบนะครับซึ่งต่อมาอีกประมาณห้าปี สี่ห้าปีถัดมาก็มีแคมเปญหนึ่งซึ่งช่วงนั้น พระองค์ท่าน ฉลองพระชนมพรรษาครบแปดสิบสี่ เจ็ดรอบนะแปดสิบสี่พรรษานะครับก็ได้จัดทำภาพยนตร์โฆษณาอีกชุดหนึ่งชื่อข้าวผัดอิ่มใจนะครับอันนี้ได้รับคำบอกเล่าจากทาง
อืม
ดร.สุเมธตันติเวชกุลนะครับท่านเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนามาเล่าให้ฟังว่าพระองค์ท่านทรงวางพระองค์เรียบง่าย
อืม
นะครับทานข้าวผัดเหมือนพวกเราธรรมดาทานจนหมดจานในเกลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
จะเห็นว่าพระมหากษัตริย์ที่ หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ใช้ชีวิตสบาย
อืม
นะครับทำอะไรก็ มีมีทุกอย่างเพียบพร้อม
อืม
นะครับแต่แท้จริงพระองค์ท่านได้วางพระองค์ว่าให้เห็นว่าการดำรงตนให้อยู่ใน หลักเศรษฐกิจพอเพียงคือการใช้ชีวิตอย่างประหยัดใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านั้นมีความสำคัญอย่างไรนะครับ
อืมค่ะ
หลักคิดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละครับที่ที่ทางกระทรวงพลังงาน จึงได้ ถวายพระ สมัญญานามว่าพระองค์ ทรงเป็นพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทยนะครับพยายามที่จะนำเรื่องพระอัจฉริยภาพด้านพลังงานทดแทนและการวางพระองค์
อืม
ในการที่จะใช้ทรัพยากรอย่างรู้ค่า นะครับการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะเรื่องของการใช้พลังงานอย่างประหยัดเนี่ยมาถ่ายทอดให้สังคมได้สังคมไทยได้รับทราบครับ
อืมค่ะมีโครงการพระราชดำริด้านพลังงานที่ที่กำลังทำอยู่ไหมคะที่ทางกระทรวงพลังงานทำอยู่มีไหมคะ
มีหลายโครงการเลยครับที่โครงการตามพระราชดำริที่ยังดำเนินการอยู่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการไฟฟ้าพลังน้ำต่างๆที่ผมได้นำเรียนนะครับ
อืมค่ะ
ตอนหลังก็ขยายผลไปเป็นโครงการ พระพระราชดำริในหลายพื้นที่นะครับปัจจุบันเนี่ยโครงการที่ ได้รับการ ปลูกฝังไว้นะครับจากหน่วยงานที่น้อมนำแนวพระราชดำริมาขยายผลต่อ ก็ยังมีผลอยู่นะครับผมขออนุญาตยกเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างก็คือเรื่องของไบโอดีเซลนะครับไบโอดีเซลเนี่ยพระ
อืม ค่ะ อ๋อ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ พระราชทานไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ดำเนินการถวายแล้วก็มาทดลองใช้จริงจังเนี่ยที่ ที่ชุมนุมสหกรณ์ที่กระบี่
อืม
ปัจจุบันที่กระบี่ก็ยังมีการทำไบโอดีเซลอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ตอนหลังก็มีการขยายผล
ค่ะ
มีการทำโครงการไบโอดีเซล เชิงประชารัฐนะครับคือชุมชนใช้แล้วก็โรงงานโรงแรมดุสิตธานีนะฮะรับซื้อ
อืม
ใช้ระบบแลกเปลี่ยนเอาน้ำมันใช้แล้วใช้เอาน้ำมันดีเซลคืนมานะครับเพราะฉะนั้นการประยุกต์ใช้ แนวพระราชดำริให้เกิดการขยายผลต่อเนื่องเนี่ยทางกระทรวงพลังงานยังสืบสานพระราชปณิธานนี้อยู่ครับ
อืมไบโอดีเซลสูตรพระราชทานคือยังไงคะเป็นแบบไหนอะ
ไบโอดีเซลสูตรพระราชทานเนี่ยเริ่มแรกเป็นการนำมาทดลองเพื่อที่จะแทน สารเคมีบางประเภทในในไบโอดีเซลนะครับไบโอดีเซลเนี่ยโดยสูตรเคมีแล้ว มีความคล้ายคลึงกับดีเซลธรรมดามากนะครับจะต้องมีการแต่ว่าต้องมีการสกัดสารแขวนลอยบางอย่าง
อืม อ๋อ
นะครับพระองค์ท่านก็ได้พระราชทานสูตรว่าจริงๆเนี่ยทำไม่ยากเลย
ค่ะ อืม
นะครับเอาสารเคมีบางอย่างมาดึงสารเคมีตัวหนึ่งออกไป
อ๋อ
นะครับแล้วก็ทำให้สารเคมีคงที่เหลือเนี่ย หรือน้ำมันปาล์มที่ที่เหลือเนี่ยมันมีความคล้ายกับน้ำมันดีเซลมากที่สุด
อ่ะ อ๋อค่ะ
นะครับและปัจจุบัน ศูนย์ศึกษาและพัฒนาหลายพื้นที่นะครับอย่างเช่นที่คุณทองนราธิวาสที่ห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี
อืม
ก็มีโครงการครบวงจรขนาดเล็กตามแนวพระราชดำรินี้อยู่นะครับ
อืม
ที่ห้วยทรายที่เพชรบุรีเนี่ยทางปตทมีโอกาสเข้าไปร่วมสนับสนุนนะครับในการที่จะทำให้เกิด
อืม
โรงกลั่นไบโอดีเซลครบวงจรโรงกลั่น
อืม
โรงสกัดน้ำมันปาล์มครบวงจรนะครับและสามารถแปลงเป็นไบโอดีเซลได้มีปั๊มน้ำมันอะไรเป็นเสร็จเลยครับ
อืมค่ะแล้วเราขยายผลออกมาใช้ในชีวิตประจำวันไหมคะ ตามปั๊มตามอะไร
โอ้ตอนนี้เยอะเลยครับ
อ่า
เพราะว่าตั้งแต่มี พระราชดำริที่เกี่ยวข้องกับ พลังงานจากพืชนะครับโดยเฉพาะเอทานอลไบโอดีเซลเนี่ย
อืม
กระทรวงพลังงานเองก็ถือว่าเป็นงานหลักงานหนึ่งนะครับในการที่จะส่งเสริมให้เกิดการใช้
อืม
เชื้อเพลิงชีวภาพที่ว่านะครับปัจจุบันไบโอดีเซลของประเทศไทยถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่สูตรผสมถึง บี เจ็ด
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็มีไม่กี่ประเทศนะนับนิ้วได้
อืม
ที่จะมีมากกว่าเรานะที่เขาลอง บี สิบ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่ง
อืม
อีกไม่นานเนี่ย ประเทศไทยก็จะก้าวเข้าสู่ยุค บี สิบ บี สิบห้า บี ยี่สิบ เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่า
ค่ะ
แนวทางตามพระราชดำรินี้ ยังได้รับการสืบสานพระราชปณิธานอยู่ครับ
หมายความ B บี เจ็ด บี สิบ นี่หมายถึงผสมน้ำมันปาล์มมากขึ้นอย่างนั้นปะคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อค่ะคล้ายๆกับแก๊สโซฮอล์เหมือนกันใช่ไหมคะที่มีเอ่อยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิบยี่สิบอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็น
ใช่ครับใช่ครับ ยี่สิบแปดสิบห้าครับแต่ว่าไบโอดีเซลเนี่ยจริงๆใช้ถึง
ค่ะ
บี ร้อย ได้ นะครับ
อืม
แต่ว่าการใช้
ค่ะ
บี ร้อย เนี่ยอาจจะต้องใช้กับประเภทเครื่องยนต์บางประเภทที่ที่ที่ไม่สลับซับซ้อนนัก
ค่ะ
ครับ
นั่นเคยเคยไปเห็นเอ่อรถยนต์ที่ใช้ไบโอดีเซลแบบ บี ร้อยที่อาจารย์ว่านะคะ
ครับ
เวลาสตาร์ทเครื่องเนี่ยโอ้โหกลิ่นเหมือนทอดไข่ดาวเลยค่ะ หอมหอมมากเหมือนทำกับข้าวอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ เนี่ยผมผมเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณจิรวรรณฟัง
ค่ะ
พระพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จทางชลมารคเสด็จทางเรือครั้งสุดท้ายเนี่ย โดยเรืออังสนา
ค่ะ
เรืออังสนาเป็นเรือของกรมอู่ทหารเรือ
ค่ะ
เรือนั้นเนี่ยใช้ไบโอดีเซล บี ร้อยนะ
อ๋อ
ครับ
อืม
พระประธาน ก่อนเดินทางเลย ให้ทางทีมเตรียมงานทีมเตรียมการเขาเตรียม
ค่ะ อืม
พระองค์ท่านท่าน ตรัสว่าถ้าไม่ไม่บีร้อยฉันไม่ไป
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็เป็นแมนเดตเลยครับว่า ว่าว่าต้องสามารถดำเนินการได้นะครับซึ่งซึ่งทางกรมอู่ทหารเรือแล้วก็ได้รับความสนับสนุนบางส่วนจากทางปตทนะครับเข้าไปทำงานวิจัยเช็คว่าเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาเป็นต้นนะครับว่าสามารถที่จะใช้
อืม
บี ร้อย ในการเสด็จทางชลมารคได้ครับ
ก็เป็นเป็นบทพิสูจน์นะคะว่า บี ร้อยเนี่ยสามารถใช้ได้ ด้วยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ครับชัดเจนครับ
ค่ะ ค่ะแนวทางของทางกระทรวงพลังงานตอนนี้เราเราวางแนวในอนาคตไว้ยังไงบ้างคะเดินตามรอยพระองค์ท่านยังไง
นโยบายหลักเลยของของกระทรวงพลังงานปัจจุบันก็ตั้งใจที่จะสืบสานพระราชปณิธานในทุกประเด็นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้าพลังน้ำทั้งขนาดเล็กขนาดจิ๋ว
อืม
นะครับทั้งเรื่องเชื้อเพลิง พืชพลังงานนะครับ
ค่ะ
เชื้อเพลิงชีวภาพนะครับ แล้วก็การเก็บเกี่ยวพลังงานจากธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะสูตรพระราชาที่บอกว่าเทคโนโลยีอะไรแล้ว ทดสอบได้แล้วก็ต้องเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบนะครับในในรูปแบบโครงการนำร่องต่างๆเนี่ย อันนี้เป็นภารกิจหลักที่กระทรวงพลังงานตั้งใจที่อยากจะขยายผล แนวทางของพระองค์ท่านให้กว้างขวางในสังคมไทยมากขึ้นครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอาจารย์คะ ในหลวงกับเรื่องพลังงานในใจของอาจารย์คืออะไรคะ
คือเรื่องพลังงานทดแทนครับ
ค่ะ
ในหลวง รัชกาลที่เก้ามีความ มีพระปรีชาญาณเรื่องพลังงานทดแทนมากนะครับ
อืม
พระองค์ท่าน ตรัสในหลายโอกาสนะครับว่าประเทศไทยจะอยู่ได้เนี่ยต้องมีภูมิคุ้มกัน นะครับภูมิคุ้มกันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านในเรื่องพลังงานก็คือพลังงานทดแทนนะครับ
อืม
ที่เราต้องผลิตเองสร้างเอง ลดการพึ่งพาคนอื่นก็คือนำเข้า ครับ
อืม
หาพยายามจะจัดรูปแบบวิธีการให้สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดนะครับตั้งแต่ในคราวที่สนพระทัยเรื่องไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยมันมาแทนน้ำมันที่ปั่นไฟนะครับในยุคห้าสิบปีที่แล้วอย่างอื่นปั่นไฟไม่ได้ยกเว้นน้ำมันเนี่ยนะครับ ก็มีไฟฟ้าพลังน้ำนี่แหละที่เข้ามาแทนนะครับ
อืม
จนตอนหลังมา เน้นเรื่องของเชื้อเพลิงชีวภาพเพราะว่าเชื้อเพลิงชีวภาพก็จะมาทดแทนน้ำมันด้วยเช่นกันครับ
อืม
ผมมั่นใจว่า พระวิสัยทัศน์ของพระองค์ท่านที่ตั้งใจให้ประเทศไทย เป็นมีการพัฒนาพลังงานทดแทนเป็นหลักเนี่ยเป็นพระวิสัยทัศน์ที่ไม่เคยล้าสมัยเลยครับ
อืมค่ะหนังสือพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทยจะพิมพ์ครั้งที่ห้าไหมคะอาจารย์
ผมผมผมว่า ท่านที่สนใจเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้นะครับเพราะว่าที่กระทรวงเนี่ยก็ทำเป็นอีบุ๊ก
อ๋อ อืม
นะครับและระบบอิเล็กทรอนิกส์ปัจจุบันก็สามารถดาวน์โหลดและดูได้แพร่หลายมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่สำหรับท่านที่มี หนังสือฉบับนี้แล้วก็ต้องเป็นหนังสือที่ทรงคุณค่าครับแล้วก็น่าจะเก็บไว้สำหรับที่จะเล่าต่อให้ลูกหลานได้ฟังได้ทราบครับ
อืม เก็บให้ดี ค่ะอยู่ที่เว็บไซต์ของกระทรวงนะคะ
ครับผมชัดเจนครับ
อ่าได้ค่ะขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดรทวารัตน์ สูตบุตรนะคะผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานโฆษกกระทรวงพลังงานนะคะ